สวัสดีค่ะ พามาดูผลไม้โปรดอีกอันนึงนะคะ อันนี้มันจะมีชื่อเป็นภาษาสเปนจะเรียกว่า Níspero ค่ะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเรียกว่า Loquat เนี่ยค่ะ ลูกมันจะออกเหลืองๆ เปลือกเหลืองๆ มีขนหน่อยๆอะค่ะ มองไกลๆเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับต้นมะเดื่อนะคะ ไอ้ลูกแบบเขียวๆอะค่ะ กำลังแบบว่าเหลืองน่ากินเลยค่ะ อันนี้มันจะดูไม่ค่อยสวยหน่อยเพราะว่ามันออกธรรมชาตินะคะ ดูสิคะ เหลืองๆ ข้างในมันก็จะออกเหลืองๆอ่อนๆ รสชาติแบบว่าเปรี้ยวอมหวานนะคะ กินอร่อยมากเนี่ยค่ะ คล้ายๆมะเดื่อไหมคะ <laughs> อันนี้จะเป็นต้นของมันค่ะ ต้นใหญ่เลยอันนี้ ก็จะเป็นสวนของเพื่อนอีกแล้วค่ะ แต่อันนี้จะเป็นของเพื่อนอีกคนนึงที่มีบาร์ เนี่ยค่ะ นี่กินได้เลยนะคะเนี่ย เพราะว่ามันสุกแล้ว เห็นแล้วเปรี้ยวปากเลยค่ะ เพราะว่ามันกินอร่อยมาก ชอบ แล้วก็กลิ่นหอมด้วย มันจะเหมือนกับมะเดื่อแล้วก็มะปรางอะค่ะ เขียวจะคล้ายมะเดื่อพอมันออกเหลืองๆสุกแล้วเนี่ย มันจะเหมือนมะปรางอะค่ะ ออกเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูสิคะ อันนี้สวยจ้ะ น่ากินนะคะ ชอบกินมากเลยค่ะ เพราะว่ามันออกเปรี้ยวๆอะเนาะ ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ อร่อยดี กำลังแบบว่า สุกได้ที่เลยค่ะ กลิ่นมันออกหอมๆนะ ออกแบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ อร่อยชอบมากเลย อุ้ย ฝนตกค่ะ น่าเบื่อจังเลยฝนตกอีกแล้ว ตรงนั้นนะคะ ลูกใหญ่ เดี๋ยวจะเก็บ <laughs> ฝนตกแล้วค่ะ เดี๋ยวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ